สี่เหตุผลนะครับที่ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นนะ จะมีโชคดีในเรื่องของความรักเรื่องชีวิตคู่ เรื่องแฟน คือมันมันไปได้หลายรูปแบบจะเป็นแฟนก็ได้หรือลงเอยเป็นชีวิตคู่หรืออยู่กันเฉยๆหรืออะไรก็แล้วแต่ไลฟ์สไตล์หรือพื้นฐานดวงแต่ละคน แต่ด้วยบริบทตรงนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นในปีสองห้าหกหก ปีที่ดาวพฤหัสเองก็จะขยับย้ายไปอยู่ในเรือนลาภะแล้วก็เป็นราชาโชคโยกหลังชาวลัคนาราศีมิถุน ที่มันสำคัญไปกว่านั้นก็คือว่าชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนความรักคู่ครองและก็เป็นดาวเจ้าเรือนการงานด้วย คุณจำเป็นต้องมีคู่มีแฟนครับ จำเป็นต้องมีผัวครับจำเป็นต้องมีเมียครับ ในปีนี้เพราะว่ามันจะนำพามาซึ่งโชคดีให้คุณอย่างมากมายเลยแต่ก็ต้องเอาที่ถูกใจด้วยนะไม่ใช่ไปคว้าเอาแม่งขี้ทูดกุดถังที่ไหนแต่ก็ยังไงคงไม่เจอหรอกเพราะว่าพฤหัสเป็นราชาโชคมันต้องเจอคนที่มีคุณภาพที่ดีอุ้ยตายต้องเจอคนที่มีคุณภาพที่ดีแต่อย่างน้อยที่สุดผมอธิบายให้ฟังตรงนี้คือสี่เหตุผลหลักๆที่คุณจำเป็น ที่จะต้องมีใครสักคนหนึ่งในชีวิตในกรณีที่คุณยังโสดนะอืม นะครับ แล้วมันจะเสริมดวงมากดาวพฤหัสเป็นดาวที่ไปอยู่ในตำแหน่งราชาโชคนี่คือเหตุผลที่หนึ่งนะไปได้ตำแหน่งราชาโชค แล้วก็เหตุผลที่สองคือไปโยกหลังชาวลัคนาราศีมิถุนโยกหลังเขาเรียกว่าอยู่ในภพที่สิบเอ็ด นะครับเหตุผลที่สามคืออยู่ในเรือนลาภะด้วย นะฮะลาภะก็คือลาภไงเหตุผลที่สี่คือดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองและเป็นดาวเจ้าเรือนการงานด้วย ฉะนั้นการพบรักพบคู่หรือการมีคู่นั้นนำพามาซึ่งสิ่งที่ดีหลายอย่างและจะได้เจอเจอกับคนที่มีคุณภาพ อธิบายความเพิ่มเติมตรงนี้คนที่มีคุณภาพก็คือว่าเฮ้ยคบกันแล้วกูก็รู้สึกสบายใจ เอ้ยคบกันแล้วมันมีลู่ทางมีโอกาสมีช่องทางต่างๆที่ดีให้ไม่ใช่คบกันแล้วแม่งก็หวานอมขมกลืน แต่ก็ต้องแล้วแต่นะครับว่าดวงพื้นฐานแต่ละคนเป็นยังไงบางคนคบกันมันได้แค่คบเป็นแฟนบางคนมันอาจจะพัฒนาไปถึงการแต่งงานบางคนอาจจะคบกันแล้วได้แบบอยู่แบบไปไปมามาต้องเข้าใจไว้ก่อนนะเว้ยว่าแต่ละคนนั้นพื้นฐานดวงมันต่างกัน แต่เอาเป็นว่ามีโอกาสมีคู่มีแฟนแล้วมีแล้วดีมีแล้ว happy มีแล้ว success ได้เจอเจอคนที่ดีหรือเป็นคนที่เฮ้ย แม่งดูดีว่ะเออหรือเฮ้ยคุยกับคนนี้แล้วทำไมเรารู้สึกสบายใจมันเหมือนกับมันมาเติมเต็มอะไรให้เราหลายๆอย่างในชีวิต และนี่ก็คือสี่เหตุผลที่ผมอยากจะบอกว่าชาวลัคนาราศีมิถุน ดวงความรักจะดีมาก ถ้าคุณติดตามซินแสหมิงมาโดยตลอดนะครับ คุณจะไม่ได้ยินคำว่ามิถุนโชคดีเรื่องความรักเลย ถ้าเป็นช่วงประมาณ สามสี่ ปีที่แล้ว ความรักเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้ว มิถุนนี่แม่งส้นตึกที่สุด ติดอันดับต้นๆแห่งความส้นตึกเลย นะครับ แต่เมื่อดวงชะตามันเปลี่ยนไปวันเวลามันเปลี่ยนไปกลับกลายเป็นว่าช่วงนี้ชาวมิถุนจะมีโชคดีในเรื่องของความรักเข้ามา ได้เจอเจอคนที่ดีเจอเจอคนที่ถูกใจ นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่าน การมีคู่ในดวงแต่ละคนนั้นย้ำว่าต่างกัน บางคนอาจจะได้เป็นแฟนกันแต่ไม่ได้แต่งงาน บางคนอาจจะคบไปหากันถึงแต่งงาน บางคนคบกันตรงนี้พอแล้วอยู่กันไปไปมาๆพอแล้วไม่ต้องเจอกันตลอด ไม่ต้องเจอกันทุกวัน แต่สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นแบบใดก็ตาม มันหมายถึงสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข ตามบริบทของดาวพฤหัสตามแบบฉบับคำพยากรณ์ของซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ไว้เลยนะครับ เพื่อไม่พลาดชมสาระความรู้ความบันเทิงดีๆก่อนใคร สวัสดีครับ
ช่องทางในการติดต่อขอใช้บริการศาสตร์ต่างๆจากซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ไลน์ Official ไอ ดี at master ming หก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  อย่าลืมนะครับ มีแอดด้วยนะครับ ขอให้สุขเฮงรวยทุกท่าน สวัสดีครับ